จักรพันธ์ มาที่สุภชัยเบิ้ลคืนจักรพันธ์จักรพันธ์จะยกหนีลูกนี้ไม่ผ่านครับมามีเซเยฟดักได้แล้วจะโต้แล้วครับเอาแล้วครับเล่นกันมีเซเยฟให้วิลเลียมพอปโอ้โหสามหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้แล้วปาดเข้ามาดาเลจับ เข้าขวาซ้ายปั่นเอ้าไปติดกันเองครับมีเซฟซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับสามหนึ่งครับโอ้โหวิลเลียมพอป โอ้ยิงลูกนี้ คมกริบเลยครับ เอส ซี จี เมืองทอง นำห่างเป็นสามหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหจังหวะสวนกลับ ทำได้ดีมากครับจ่ายบอลกันมา เป็นทอดๆครับแล้วก็แม่นยำด้วย
โอ้โหคือจังหวะโต้ขึ้นมาเนี่ยผู้เล่นเมืองทองขึ้นมาสามครับผู้เล่นบุรีรัมย์อยู่แค่หนึ่งครับ
ดูครับให้มา
นี่ครับ
แล้วนี่เดเล่เนี่ย ยกมือฉีกออกมาด้านนอกครับ ย้อนนิดนึงแต่ว่าเขายังแต่งได้ครับยิงไปโดนพวกเดียวกันแต่ว่า
โอ้โห
ซ้ำดีเหลือเกินครับ วิลเลนป๊อป
โอ้โหทีนี้ งานยากแล้วครับของบุรีรัมย์ เมืองทองมาชนะที่นี่ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
สิบนัด
โอ้ พอไปฉลับมิซาเยฟแล้วกลายเป็นของดีครับ ไปเข้าทางของวิลเลนป๊อป แล้วยิงดีจริงๆครับ กระดอนพื้นด้วยครับรับยากครับลูกนี้
วันนี้ผู้เล่นต่างชาติของเมืองทองเนี่ยต้องบอกว่าเด่นทุกคนเลยนะครับ
ครึ่งแรกเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ